คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีรุ่นกันด้วยนะครับผมเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม หนูทองนะครับ ทุกคนนะปกติเกมนี้ผมก็จะไม่ค่อยเข้ามาเล่นเท่าไหร่นะครับนะอ่ะมา รู้เรื่องนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมมา ก็พี่หนูทองนะครับวันนี้ผมจะไปเบสยังไงดีวะเนี่ยทุน ทุน สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับโอ้โหยังเอาไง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 ดีวะเนี่ยเออเฮ้อว้าววุ่นกันเลยอ่ะไปเบสห้าสิบนี่แหละนะครับนะไป สิบรอบก่อนนะเออไล่เบสแบบขั้นบันไดเอาเป็นไงสูตรโลมามาใช้เฉย อ่ะโอเคนะครับ ขอไปเป็นหนึ่งร้อยหน่อยแล้วกันนะครับมาหนูทอง หนูทองนะครับ หนูมันหนูมันน่ารักกับแววตาสดใสนะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบ บักปอบเงย เออไหลไปไหลไปนะครับหนูไหลไปดูดไปดูดไปลูกดูดไปหนู อ่ะโอเคนะครับเหลือเบสห้าสิบดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะกดตัวโบนะทุกคนนะสามสิบรอบนะครับมา กระโดดแล้วนะครับจังหวะนี้หนูทองของเราเนี่ยครับนะวายไว้ตรงกลางนะครับนะ วายอยู่ตรงกลางนะครับทีนี้ก็ว้าโอ้โห ขอโอ้ไม่เอานะไม่เอานะหนูเออหวานเจี๊ยบครับ เต็มคาราเบลเฮ้ย แพงสุดป่าวะตอนนี้เฮ้ย ภาวนานะไอเป็นตัวที่แพงที่สุดนะใช่ป่าวะ ผมภาวนานะ ห้าพัน มันมันใช่ตัวที่แพงสุดเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เฮ้ย เอาเรื่องเฉยน่าจะเป็นตัวที่แพงที่สุดเลยนะเกมนี้นะใช่เปล่าไม่รู้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มาได้หรือ อ่ะโอเคเต็มกราฟนะครับนะ โอ้โหแม่งหนูเอาเรื่องจัดเลยนะ โอ้โหของจริงนะครับผมวัยรุ่นอ่ะโอเค เจ็ดพันห้าร้อยนะครับโอ้โหโคตรสุดเลยเกมพี่หนูนะ กดตัวโบปั๊บมาปุ๊บเลยนะวัยรุ่น ของจริงว่ะ โอ้คลิปสั้นแน่นอนนะครับคลิปนี้ผมดูทรง สามนาทีกว่า ไม่ว่ากันนะครับผมนะคลิปสั้นใน เอฟ ซี นะเออเอากระโดดอีกแล้วเหรอโอ้โหหลอกนะครับนะหลอกอย่างกับผีเลย อ่ะโอเค ขอตัดเศษหน่อยแล้วกันนะครับมาตัดเศษเบียดละหนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับผมวัยรุ่นมา สี่รอบนะครับ รอบที่หนึ่งว่าวนะครับเออรอบที่สองกันหนูกระโดดไปเลย โอ้โห รอบที่สาม นี่ได้ห้ารอบนี้หว่ารอบที่สี่ รอบที่ห้านะครับ โอ้โหเริ่มดูดแล้วแหละผมว่านะครับนะ ผมว่าไปต่อก็น่าจะโดนนะเพราะว่ามันเริ่มดูดนะครับวัยรุ่นอ่า นี่นะนี่แน่นี่แน่นะครับนะ ก็โอเคนะครับสลับนี้ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับผมวัยรุ่นเออก็โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่นะครับวัยรุ่นคลิปวีดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมจุกรูหวานเจี๊ยบเออ